สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอพูดถึงอินเทอร์เน็ตสองแบบนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่ง อินเทอร์เน็ตแบบไม่ Fix IP นะครับ และอินเทอร์เน็ตแบบ Fix IP นะครับ ในแบบที่หนึ่งนั้นเป็นอินเทอร์เน็ตแบบธรรมดานะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตที่ใช้ตามบ้านโดยทั่วไป ซึ่งจะมีความเร็วในการใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศค่อนข้างสูงนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเฉพาะความเร็วของอินเทอร์เน็ตในประเทศเท่านั้นที่ค่อนข้างสูง ตัวอย่างของอินเทอร์เน็ตประเภทนี้ก็เช่น อินเทอร์เน็ตแบบ เอ ดี เอส แอล อินเทอร์เน็ตแบบไฟเบอร์ ราคาของอินเทอร์เน็ตประเภทนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย จนถึงประมาณ สามพัน กว่าบาทได้นะครับ ลักษณะการใช้งานของอินเทอร์เน็ตประเภทนี้นั้นก็เหมาะสำหรับที่จะใช้งานตามบ้านโดยทั่วไปนะครับ เช่น ดูหนังฟังเพลงนะครับ ไม่ได้มีระบบเซิร์ฟเวอร์ภายในบริษัทที่จะให้คนข้างนอกเรียกเข้ามาใช้งาน ข้อดีของอินเทอร์เน็ตประเภทนี้ก็คือราคาถูกนั่นเองนะครับ แบบที่สองนะครับ อินเทอร์เน็ตแบบ Fixed IP นะครับ ก็คืออินเทอร์เน็ตที่จะได้รับ ไอ พี เดิมทุกครั้งนะครับในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วในการใช้งานอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไปนะครับ ก็ไม่ต่างจากอินเทอร์เน็ตประเภท Home Use นะครับ แต่ความเร็วในการออกอินเทอร์เน็ตไปยังต่างประเทศนั้นจะได้ความเร็วที่ดีกว่านะครับ อินเทอร์เน็ตประเภทนี้ก็เช่น Leased Line เป็นต้นนะครับ ลักษณะการใช้งานของอินเทอร์เน็ตประเภทนี้ก็เพื่อจะให้เครื่องลูกข่ายจากภายนอกนะครับรีโมทหรือเชื่อมต่อเข้ามาภายในสำนักงานของเรานะครับ เพื่อที่จะใช้เซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ หรือใช้ทรัพยากรนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ภายในระบบเครือข่ายของเรานะครับ เช่นระบบ Mail Server นะครับ ระบบ Web Server หรือระบบ อี อาร์ พี เป็นต้นนะครับ ข้อจำกัดของอินเทอร์เน็ตแบบ Fixed IP นั้นก็คือราคาจะสูงนะครับ ราคาเฉลี่ยต่อเดือนก็จะอยู่ประมาณตั้งแต่ หกพัน บาทนะครับ ไปจนถึงหลักแสนบาทเลยก็มีนะครับ แต่นะครับหากคุณใช้อินเทอร์เน็ตธรรมดาอยู่นะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตธรรมดานะครับ ให้เป็นอินเทอร์เน็ตแบบ Fixed IP นะครับ ไม่ยากเลยครับ เรามีบริการตัวใหม่ที่จะสามารถทำให้อินเทอร์เน็ตธรรมดา กลายเป็นอินเทอร์เน็ตแบบ Fixed IP ได้อย่างง่ายดาย โดยที่ค่าบริการรายเดือนก็ถูกมากๆเลยครับ บริการนี้มีชื่อว่า Fix IP Anywhere ตัว Fix IP Anywhere จะช่วยให้อินเทอร์เน็ตของคุณมีเสถียรภาพมากขึ้นอีกด้วยนะครับ และแม้ว่าคุณจะใช้บริการ Leased Line หรืออินเทอร์เน็ตแบบ Fixed IP อยู่แล้วก็ตาม คุณสามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายรายเดือนได้ โดยเปลี่ยนมาใช้บริการ Fix IP Anywhere จากทางเรา สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับบริการนี้ได้ตามเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับ ในวิดีโอหน้าผมจะขอยกตัวอย่างการมี Mail Server ภายในองค์กรเป็นของตัวเองนะครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ซึ่งจะแสดงให้คุณเห็นถึง flow การทำงานของอีเมลนะครับ ว่าการประยุกต์การใช้งานระบบอีเมลสำหรับธุรกิจที่มียอดขายตั้งแต่ร้อยล้านนะครับ จนถึงธุรกิจที่มียอดขายปีละหลายพันล้านบาทนะครับ ลองดูนะครับว่าเขาใช้ระบบอีเมลกันยังไง เขาโต้ตอบกับลูกค้ายังไงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ